ตัวนี้เต้าไป หน้าหวานมานิ่ง
เออเป็ด
ใส่เลยไอ้นี่นะว่าเป็นปากพ่อจังเลย ไม่ออกเลยดิ โอ้ยปีกเหลือแต่ดกปีกแล้ว เออ โอ้ลูกเพชรขยัง
เอาดิกปีกเอา ตูดเป็ด ขาเป็ดนี่ขาเป็ดที่เป็นนี้ตูดเป็ดของไปนะ
มันติดอะไรของไปเลย ของไปหน้านี่ไปนี่
เฮ้ยอะไรมัน
ทำใจจะเจอไป ของตัวนี้ป้อมจังแล้วนะ หน้าว่าไม่ตึงหา
เอา ยามเมื่อเป็ดมันเดินไป น้องแล้วน่าดู ติ๊กปิ๊กเมาไว้พวกเราเอ๋ยจงอย่าเดินให้เหมือนเป็ด ลืมเรื่องแสนสุขสำราญเบิกบานละไปตามภาษา ก็ซอนะพวกเรา พอได้จ้าบ้านกันคืนรังเป็ดตัวผู้ร้องข้ามข้ามตัวเมียหลับละไปตามภาษาเสียงจิตรับร้องตามมาตามหน้าโจกร้องน้องบึงมองดูเป็ดหน้าเวทนา เดินโยกย้ายสายไป มาเกิดเป็นคนทำให้ตรงเวลาจุดหนึ่งจ้าอย่าเดินเหมือนเป็ดจุดหนึ่งจ้าอย่าเดินเหมือนแกะเอานั่ง
เป็ดตัวไหนนะแย่แต่แล้วไปนั่งตรงนี้ โอ้